ได้มาจัดงานนิทรรศการตรงนี้เป็นไงบ้างเอ่ย
ก็คือว่าจุดประสงค์ของการจัดงานวันนี้เนี่ยนะครับอย่างแรกคือว่า ผมขอเอ่ยชื่องานก่อนแล้วกัน The Silver Light of the Moon นะครับก็คือแปลตามตรงเลยนะครับค่ำคืนแห่ง ภายใต้ของแสงสีเงินนะครับและความเบา ซึ่งมันเป็นเอกลักษณ์ของแว่นตานะครับและ DNA ของแว่นตา ic!berlin นะครับก็คือว่าตัวแว่นตาเนี่ยทำมาจากกรอบ stainless steel นะครับก็จะเป็นสีเงินอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีความเบาอยู่ในตัวนะครับซึ่งทั้งคู่นี่ก็เป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์ DNA ของ ic!berlin นะครับ วันนี้เรามาเปิดตัวคอลเลกชันรุ่นใหม่นะครับ ของปีนี้ซึ่งเป็นคอลเลกชันสุดท้ายของปีนะครับ Fall Winter 2025-2026 นะครับแล้วก็เปิดตัวอีกคอลเลกชันที่ร่วมการออกแบบดีไซน์กับ ยานยนต์นวัตกรรมจากเยอรมนี Mercedes-Benz กับรถสปอร์ตของ Mercedes-Benz คือ AMG ครับ
ค่ะก็วันนี้มีดารามามากมายเลย
ครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับน้องๆนะครับ KOL Influencer นะครับแล้วก็คุณหมากนะครับที่มาร่วมงานเปิดตัวซึ่งดูคับคั่งมากเลยนะครับดูแบบ happy มากเลยครับครับ
ต้องถามภาษาอังกฤษไหมคะ
ได้ผมเดี๋ยวผมแปลให้ก็ได้ครับ
How do you feel today? So how do you feel today?
It's a great day.
Yeah.
We're here to celebrate the silver light of the moon. Silver, which is reconnected the brand to the original material, which is the stainless steel. And the light of the moon is the lightness of our product, which are known very well for being ultra light and very flexible.
ก็คือทางคุณดาวิเดนเนี่ยซึ่งเป็น General Manager นะครับผู้จัดการทั่วไปของ ic!berlin นะครับตรงมาจากเบอร์ลินนะครับแกก็บอกว่าแกรู้สึกภูมิใจแล้วก็ยินดีมากนะครับที่มาด้วยงานค่ำคืนนี้นะครับที่เจอน้องๆสื่อมวลชนนะครับเหล่าดารานะครับเหล่า dealer นะครับแล้วก็ KOL Influencer ทั้งหลายนะครับ เป้าหมายหลักของงานก็คือว่า The Silver Light of the Moon นะครับอย่างที่ผมบอกอธิบายไปเรียบร้อยก็คือว่า Silver ก็คือ เป็น แสงนะครับที่มาจากของ stainless steel นะครับ Light ก็คือความเบาของแว่นตาครับ
งานนี้คุณหมากนะคะพรีเซนเตอร์วันนี้ก็
ครับ ครับ
แว่นที่ใส่นี่คือเป็นรุ่น
รุ่นใหม่ครับผม อิงโกะนะครับผมใช่ก็กราไฟต์นะครับสีนะครับผมก็เป็นตัวใหม่ที่ออกมาคอลเลคชัน
ใช่ครับ
Fall Winter นี้นะครับก็ขอให้ขายดีๆนะครับ
ครับ ครับครับ
<laughs> เช่นทุกทีครับ
ก็ เป็นคอลเลกชันที่มี ความเป็น Asian มากขึ้นนะครับมากกว่าเดิมเข้าไปอีกซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยแว่นสายตาของ ic!berlin ทุกรุ่นเนี่ยสามารถขายได้ดีอยู่แล้วเพราะว่าทรงเขาแบบคลาสสิกมากทรงเขาที่เป็นเรียก timeless ใส่ได้เรื่อยๆแต่ถ้าดูตัวนี้อย่างคุณหมากใส่เนี่ยยิ่งดูความเป็นเอเชียมากขึ้น fitting design เนี่ยเหมาะกับหน้าคนเอเชียโดยเฉพาะเลยนะครับ
ค่ะก็ฝากแฟนๆติดตามหน่อยค่ะว่าแบบ ยังไงอะไรบ้าง
ใช่จริงๆก็ ic!berlin ก็มี Instagram นะครับ icberlinthailand นะครับผมสามารถเข้าไปดูแวะชมได้ถ้าใครสนใจกำลังมองหาแว่นตาหรือแว่นกันแดดนะครับที่ IG นั้นก็มีให้ชมแล้วก็สามารถไปเลือกซื้อตามร้านค้าได้ครับ
ครับก็นอกเหนือจาก IG แล้วนะครับเราก็มีร้าน dealer จำหน่ายทั่วประเทศไทยเนี่ยนะครับเกือบ200 จุดขายจุดจำหน่ายทั่วประเทศไทยเลยครับ ส่วนในคอลเลกชันรุ่นใหม่ Fall Winter เนี่ยจะเริ่มวางจำหน่ายได้ประมาณเดือนตุลาคมนะครับประมาณอย่างเร็วนะครับที่มาถึงประเทศไทยนะครับครับ
Would you like to say something to Thai fan, your IC?
Absolutely. Yes, ic!berlin is really the brand which is revolutionizing the eyewear industry, and we are very proud from Berlin to be here in Bangkok with you to celebrate.
ครับคือเขารู้สึกนะครับก็อยากจะให้บอกกับผู้บริโภคกับแฟนเพจนะครับว่า ic!berlin เนี่ยเป็นแว่นตาที่ล้ำยุคทางด้านเทคโนโลยีและ functional เนี่ยเป็นแว่นตาที่ปฏิวัตินะครับการออกแบบแว่นตานะครับที่นอกเหนือจากปกติที่เราเห็นทั่วไปนะครับผลิตมาจากประเทศเบอร์ลินนะครับแล้วก็ขอบคุณคนไทยมากๆนะครับที่มอบความไว้วางใจนะครับเกี่ยวกับแบรนด์ ic!berlin ตลอด 20 กว่าปีที่ผ่านมานะครับเป็นแว่นตาที่ครองใจคนไทยเป็นอันดับหนึ่งนะครับของแว่นตา functional ในประเทศไทยครับ
นะคะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณ